คือมันลากเสร็จปุ๊บมันปล่อยแล้ว ดูว่ามันจะโดนงูกัดกินไหมอะไรอย่างเงี้ยมันจะลากมันไป มันก็จะกลายเป็นเสียงแซบ แล้วก็พักแซบไป นะครับไปอยู่ป่าอยู่เขาเนี่ยสักพักหนึ่งเท่านั้นจึงเข้าใจธรรมชาติ กลางคืนนี่มีอยู่ที่ไปอยู่ถ้ำใส่ทองตอน คือมันจะเจอตอนที่ผมไป อยู่ใหม่ๆหรือบวชใหม่ๆเนี่ยเราจะไม่เข้าใจแล้วครูบาอาจารย์ก็ไม่ได้บอกเราด้วยนะครับ กลางคืนนี่หมามันเคาะประตูโครมโครมโครมนี่เราผวาเลยแต่พอเราออกไปส่องดูจริงๆเข้าตุ๊กแก จับสัตว์ได้ปุ๊บมันตบ กับฝา แล้วคุณคิดดูในป่าที่มันเงียบสงัดคุณว่ามันจะเหมือนคนเคาะประตูไหม บางทีเนี่ยแล้วเวลาตุ๊กแกมันวิ่งรอบ ตุ๊กแกป่านะตัวดำๆใหญ่ๆเนี่ย วิ่งรอบกุฏิ มันเหมือนคนมือลูดไปอย่างนี้ทับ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 ไป พอมันชัดมันเจนมันพิจารณาเห็นอย่างนั้น เราจึงรู้เลยว่าที่จริงแล้วนั้นนี่นะครับผีมันน่าด่าเรานะจริงเขาไม่เคยยุ่งกับเราเลยแต่เราเสือกไปกลัวเขาเอง ก็พิจารณาขึ้นยกขึ้นมาสู่ ปัญญาก็คือ ความจริงเราไม่เคยเห็นนะครับว่าผีนี่ฆ่าใคร เราไม่เคยเห็นผีมันลุกมาข่มขืนใคร ไม่เคยเห็นผีมันถือสปาต้ามาฟันมือใครแย่งโทรศัพท์ ไม่เคยเห็นผีมาโกงคดโกงใครพาไปเที่ยวญี่ปุ่นหลอกไปเที่ยวญี่ปุ่น ผมเห็นมีแต่พวกประเภทอ้างความรู้ศาสตร์อันลึกล้ำนี่แหละหลอกกันไปหลอกกันไป